สวัสดีครับเน่ต้องเบ่งกล้ามโชว์ไปหนึ่งทีนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำอาหารสร้างกล้ามเนื้อลดไขมันกันนะครับ ขอแบบเมนูง่ายๆเลย วันนี้จัดให้นะครับสองเมนู ต้องบอกว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนที่กินเมนูขนมปัง หรือว่าเมนูที่เป็น wrap เป็นเบอริโต้เนี่ยนะครับค่อนข้างบ่อย ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว และในที่สุดนะครับสินค้าที่เราซื้อใช้เองเป็นประจำเนี่ยเขาก็มาสปอนเซอร์เราแล้ว นั่นก็คือ Mission Wrap นะครับ
Mission Wrap Whole Grain แผ่นแป้งสาลีสำเร็จรูป Whole Grain ได้คุณประโยชน์จากธัญพืช เป็นแหล่งของไฟเบอร์และโปรตีน ไม่มีคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์ด้วย ผู้ที่รับประทานมังสวิรัติหรือวีแกนก็สามารถทานได้นะครับ
ต้องขอขอบคุณ Mission Wrap ด้วยนะครับที่มาสปอนเซอร์คลิปนี้นะครับแล้วก็อยากให้ผมทำเมนูให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีเมนูไหนที่แบบว่าดู healthy แล้วก็สามารถแบบกินในช่วงลดน้ำหนักได้นะครับ ก็วันนี้นะครับมีทั้ง สอง เมนูก็คือของคาวกับของหวานนะครับ ของคาวก็จะเป็นเบอริโต้ไก่ชีสไขมันต่ำนะครับ แล้วก็ของหวานก็จะเป็นแรปโยเกิร์ตผลไม้รวมนะครับ เมนูจากแป้งแรปเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเมนูที่แบบทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับอ่าไม่ว่าจะคาวหรือหวานเนี่ยคุณดูตามคลิปนี้นะครั้งเดียวก็ทำได้แล้วนะครับอ่าวิธีการทำจะเป็นไงก็ไปดูกันครับ
เมนูแรกเป็นเมนูเบอริโต้ไก่ชีสนะครับ วัตถุดิบหลักแรกที่เราต้องใช้ก็คือแป้ง Mission Wrap Whole Grain นะครับ แล้วก็สันในไก่ สองร้อย กรัมครับ ชีสแผ่นไขมันต่ำ แล้วก็ light มายองเนสนะครับ ไขมันต่ำ แล้วก็ผักเครื่องเคียงสำหรับทำซอสซาลซ่าเอาไว้กินกับไก่ชีสนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้นำสันในไก่มาหั่นให้เป็นเส้นพอดีคำก่อนนะครับ อ่า ก็แล้วแต่นะครับ คือบางคนอาจจะสับเป็นแบบชิ้นเล็กๆกว่านี้ก็ได้ แล้วก็เทน้ำมันมะพร้าวลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นำสันในไก่ที่ได้นะครับ ไปผัด ก็ใช้ไฟปานกลางนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไฟแรงมากก็จะไก่ก็จะไหม้นะครับ จากนั้นเราก็จะเริ่มปรุงกลิ่นก่อนครับ ก็เป็นพวกพริกไทยดำ ผงพริกปาปริก้านะครับ แล้วก็ออริกาโน่นะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะให้กลิ่นที่ค่อนข้างหอมน่ากินนะครับ คล้ายๆกับเวลาที่เรากินพิซซ่าอย่างนั้นนะครับ กลิ่นมันจะออกเป็นแบบอาหารอิตาเลียน ก็ค่อยๆคลุกไปนะครับ ให้แบบผงมันเข้าเนื้อ แล้วก็ให้ไก่มันเริ่มสุกนะครับ เริ่มขาวๆเนี่ย ก็ใส่เกลือปรุงเข้าไปนะครับ มากน้อยก็แล้วแต่ชอบ อันนี้ผมก็จะเติมพริกปาปริก้าไปหน่อยนะครับ ให้สีของเนื้อไก่เนี่ยมันมีความเหลืองความน่ากินนะครับ อ่า แล้วก็ค่อยๆผัดไป พอไก่เริ่มสุกเนี่ย มันจะเหลืองทองอลามแบบน่ากินมาก เห็นไหม แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะอุ่นแป้งกันนะครับ ก็จะใช้ไฟกลางๆนะครับ ไม่ร้อนมาก เอาแผ่นชีสวางไปสองแผ่นนะครับ แผ่นชีสเนี่ยประมาณแผ่นละ สี่สิบ แคลเอง สบายๆนะครับ เป็นชีสไขมันต่ำ ส่วนเนื้อไก่นะครับ ก็ใส่ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ หรือประมาณร้อยกรัม ลองกะกะเอานะครับ แล้วก็บีบมายองเนสลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แคลอรี่จาก light มายองเนสเนี่ยน้อยมากนะครับ ประมาณ ห้าสิบ แคลเอง แล้วก็ซอสพริกนะครับ เติมรสชาติเข้าไปหน่อย หลังจากใส่มายองเนสและซอสเสร็จนะครับ ก็จะพับแป้งตามรอยที่ตัดเอาไว้ตอนแรกนะครับ เป็นสามเหลี่ยม แบบนี้นะครับ พับทบกันสามชั้น อาจจะรอให้อุ่นสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เอามาพับนอกกระทะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าชอบร้อนๆนะครับ จับความร้อนได้ก็พับในกระทะก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบกินได้ร้อนๆเดี๋ยวนั้นเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวิธีการพับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้จะใส่ชีสแค่แผ่นเดียวก็ลดแคลอรี่ลงได้อีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนความอร่อยยังเท่าเดิม ก็จะเปลี่ยนวิธีการพับนะครับ นี่เป็นแบบกึ่งกึ่งโรนะครับ อันนี้เป็นพับแบบคล้ายๆกระเป๋านะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ชอบพับเป็นแบบนี้นะ คือมันไส้มันแน่นดี แล้วก็เวลาตัดเนี่ยเราจะเห็นไส้ข้างในชัดเจนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการทำซอสซาลซ่านะครับ ก็ให้เอาผักเครื่องเคียงที่เราหั่นเอาไว้เนี่ยก็จะมีมะเขือเทศ พริกหวานนะครับ สีแดงสีเขียว แล้วก็หอมแดง จากนั้นเนี่ยเราก็บีบมะนาวลงไปนะครับ ใส่เกลือเล็กน้อยประมาณหนึ่งหยิบมือ แล้วก็ผงพริกปาปริก้านะครับ อีกเล็กน้อย สองสาม เหยาะ จากนั้นนะครับก็ใส่ผักชีลงไป แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ จนน้ำมันเริ่มออก แค่นี้ก็ได้เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมนูเบอริโต้ไก่ชีส นี่ชีสเยิ้มๆเลยนะครับ มาดูเป็นเมนูของหวานกันบ้างนะครับ แรปโยเกิร์ตผลไม้รวม อันดับแรกก็เตรียมแผ่นแป้ง Mission Whole Grain นะครับ น้ำผึ้ง แล้วก็ผลไม้นะครับ ก็เป็นผลไม้สด บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ สับปะรด แอปเปิ้ล โยเกิร์ตโปรตีนสูง กีวี แล้วก็ให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ ขั้นตอนแรกก็ทาโยเกิร์ตลงบนแป้งก่อนเลยครับ โยเกิร์ตเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ทาบางๆนะครับ ไม่ต้องหนามาก เพราะว่าเวลาพับแผ่นแป้งเนี่ยโยเกิร์ตเยอะเกินไปมันจะหกนะครับ แล้วก็นำผลไม้ที่หั่นเอาไว้นะครับ มาเรียงให้สวยงาม ก็ใส่สับปะรดลงไปนะครับ แล้วก็กีวี ผลไม้ที่ผมเลือกมาเนี่ยสังเกตไหมครับว่ามันจะเป็นผลไม้รสออกเปรี้ยวหวานนะครับ ก็จริงๆแล้วแต่คนชอบนะว่าจริงๆแล้วเราจะใส่แบบผลไม้ชนิดไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผลไม้ที่ผมเลือกมาก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานแล้วก็ประโยชน์เยอะนะครับ แล้วก็ตัวปริมาณพลังงานแคลอรี่นะครับกับน้ำตาลเนี่ยน้อยมากๆ ก็จะเป็นผลไม้พวกตระกูลเบอร์รี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่ได้เลย ก็เรียงผลไม้อย่างละประมาณหนึ่งช้อนนะครับไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเวลาพับเดี๋ยวจะหกนะครับจากนั้นก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนะครับประมาณหนึ่งช้อนชาเพื่อให้มีรสชาติออกหวานเล็กน้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมรับประทานแล้วก็พับทรงเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับก็พับครึ่งแล้วก็ทบครึ่งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะเวลาใส่ผลไม้นะครับก็ใส่อย่างละประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพอเพราะว่ามันจะได้ห่อทั้งหมดได้นะครับเวลากินจะได้ง่ายแล้วก็ไม่หกเลอะเทอะนั่นเองนะครับ
นี่ก็เป็นทั้งสองเมนูนะครับที่ทำให้ดูแล้วว่าทำง่ายมากๆใครที่แบบกำลังฟิตหุ่นอยู่ควบคุมน้ำหนักนะอยากจะลดน้ำหนักเราก็กินของอร่อยได้นะครับนี่เอาไปทำตามเลยทำได้ง่ายๆนะครับและคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแผ่นแป้ง Mission Wrap สูตรนี้เป็นสูตร Whole Grain นะครับ super soft นุ่มมากๆใครที่อยากจะเอาไปทำเป็นเมนูของคาวของหวานได้ทั้งนั้นนะครับจะกินเย็นหรือจะอุ่นร้อนๆก็ทำได้นะครับนอกจากนี้นะครับก็สามารถนำไปทอดอบหรือย่างได้ตามใจชอบเราเลยนะครับทั้งทำง่ายแล้วก็สะดวกใช้เวลาน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นมื้อไหนๆมื้อก่อนออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายก็ให้คุณได้รับประโยชน์และคุณค่าทางสารอาหารเนี่ยครบถ้วนนะครับแม้ในเวลาที่เร่งรีบแบบนี้ได้หาซื้อได้ตามช่องทางที่ผมแนะนำขึ้นไว้ด้านหน้านี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ Mission Wrap นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสินค้าที่ร่วมรายการนะครับสามารถหาซื้อได้ตามช่องทางที่อยู่ด้านหน้านี้เลยและเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมไปอุดหนุนตัวแป้ง Mission Wrap กันนะครับซื้อมาลองทำกันดูได้นะครับก็ใครที่อยากจะให้ทำเนื้อหาเกี่ยวกับฟิตเนสหรือว่าเรื่องของการทำอาหารลดน้ำหนักยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ